แล้วก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผมนะฮะ Koonjung Tv ก็วันนี้จะมาทำการรีวิว S01-2 นะครับ เขาว่ากันว่า-2ไอ้-1ก็เช่นกันนะ จะมีการสุ่ม หลังฟอยล์นะครับ แต่อันนี้มันจะไม่บอกนะครับ จะเป็นสุ่มแบบคล้ายอะไรคือมันจะไม่สุ่มแบบ SP นะครับ มันแบบเป็นเซอร์ไพรส์แล้วกันนะเซอร์ไพรส์จากทีมงาน KK นะครับ จะมีแฟกสุ่มฟอยล์มาให้นะครับ ถ้าผมเจอภาพเดี๋ยวผมจะขึ้นให้ดูแล้วกันนะครับนะ ที่เราแกะกันเลยนะฮะ ได้ครับนะครับ ให้มาเช่นเคยครับใช่ไหมเนาะ ดูให้มันหน่อยดีกว่าเผื่อมีการ์ดนะครับไม่มีหรอกเราเล่นพูดไปงั้นแหละนะ โอเคนะครับ กล่อง แล้วก็สบายนะครับ แน่นมากแล้วก็สบาย โอ้โหติดแล้วเนี่ย นี่อย่าบอกนะว่าจะได้การ์ดสุ่มฟอยล์อ่ะ จะได้แพ็คฟอยล์หรือไม่ ด้วย โอ้ คงมันเท่าไหร่นะได้ไหม อ่านไม่ได้นะครับ โอเค ไม่เป็นไร โอเคครับใบแรกเป็นเทพสุริยัน สวรรค์พินาศอาซีดากาซูวานนะครับผมปีกสวยมากนะ ให้มาถึง5ใบนะผมก็เป็นบัดดี้เนาะ ติด เศษส่วนหนึ่งของดาวทั่วทั้งมวลนะครับผมเอากามายูเอลิเมนต์นะครับ ให้มา4ใบนะครับ วงวานแห่งมังกรมารเมาเกรูทนะครับผมให้มา2ใบ วงวานแห่งมังกรมารรีเซ็ตแบ็กสเกลนะครับผม ให้มาอีก3ใบนะครับ วงวานแห่งมังกรมารบูราดิออนนะครับให้มาอีก4ใบนะครับ วงวานแห่งมังกรมารโปรวารากานะครับผมให้มากี่ใบ2ใบนะอันนี้เล่นกับ ดราก้อนไนก็ได้นะครับไม่ใช่ไหม ใช่เล่นกับดราก้อนไนได้นะครับ วงวานแห่งมังกรมารฟิวเจอร์อีเทอร์นะครับ วงวานแห่งมังกรมารอวิสซิลดากอนนะฮะ4ใบนะครับ เทพมังกรมารแห่งดวงอาทิตย์สีดำกาเอ็นนะครับผมขอไปนะ2ใบครับ มังกรสุยันนภาธมินอาซีดากาไดวาอีก2ใบ จอมังกรมารจุดจบอาซีดากานะครับผม1ใบ มังกรเทพมืดแกมแกมเมอร์นะครับผม1ใบนะครับ มังกรผลึกดำลูเซียนแบ็กนะครับผมให้มา3ใบเช่นกัน จักรพรรดิมังกรอุดรภาพเอวิสไคนะครับผม1ใบครับ วงวานแห่งมังกรมารเฟียเดอร์นะครับผม2ใบ ร่างยักษ์แห่งมังกรมารฮาริกนะครับผม1ใบ วงวานแห่งมังกรมารเดวิลออฟดราก้อน1ใบครับ วงวานแห่งมังกรมาร ก็ โกไลโอ2ใบครับ วงวานแห่งมังกรมาร ยฟโนซุสนะครับผม1ใบครับ ร่างยักษ์แห่งมังกรมารบูเซ่นะครับผม1ใบครับ ผู้ติดตามฝึกหัดโกโกโก้นะครับผม1ใบนะฮะ วงวานแห่งมังกรมารวองนะครับผม2ใบ วงวานแห่งมังกรมารวอร์มนะครับหนึ่งใบ วงวานแห่งมังกรมารเบลชัตเตอร์นะครับผมหนึ่งใบ แพ็กดราก้อนทายครับอีกสองใบแล้วก็แพ็กเวนแล้วก็สบายนะครับ โอเคคลิปสั้นๆแค่นี้แล้วกันนะครับ เจอกัน SP นะครับตรงนี้นะ เจอกันครับ บ๊ายบายฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe ให้ผมด้วยนะครับพูดเร็วนะ คลิปนี้ได้จบเร็วๆเลยนะครับโอเคเจอกัน SP นะ เจอกันครับ